คือคงไม่นานนักหรอกเมืองไทยนี้ ไม่ต้องมานั่งหลับตาอย่างนี้แล้ว เดี๋ยวนี้ฝรั่งเขาเก่ง เขาคิด เรื่องอิเล็กทรอนิกส์ขึ้นได้แล้ว สำหรับคนที่ทำสมาธิ แบบชาวตะวันออก คือทำแบบ ให้จิตอยู่ในนิพพานเลยก็ทำได้ ถ้าทำให้จิตหยุดไม่มีอารมณ์เลยเลย ก็ได้ โดยมีเครื่องวิทยาศาสตร์ แหย่ก็ที่หู หรือ ที่สัมผัสส่วนหนึ่งส่วนใดของร่างกายที่ หูก็ได้ที่จมูกก็ได้ที่รับกลิ่น ถ้าบังคับให้ รับกลิ่นอย่างเดียว กลิ่นก็ตั้งอารมณ์ เป็นอารมณ์ได้ อยู่เป็นชั่วโมงชั่วโมงอยู่เป็นวันก็ได้ไม่มีความนึกคิดอะไร แต่จะมีความรู้ต่อไปยังไงไม่เห็นบอก นี่วิธีหนึ่ง อันนี้วิธีที่สอง ทำห้อง ห้องสุญญากาศพิเศษ ไม่มีอากาศ แต่ต้องบรรจุออกซิเจนไว้ คือว่าให้มนุษย์เราเนี่ยให้คนเราเนี่ย ในห้องนั้นมีอ่างน้ำใหญ่ อ่างน้ำ ต้องผสม กับเกลือเนี่ย ละลายในน้ำ ให้มีความเข้มข้น สมดุลกับ ร่างกายของมนุษย์ คือเมื่อมีความเค็มกับน้ำผสม พอจะเข้มข้นแล้ว ร่างมนุษย์ลงไปอยู่ในน้ำนั้นไม่จมหรอกลอย เมื่อมันลอยอย่างนี้ ไอ้จิตมันก็ยึดถือความลอยอยู่นะ เพราะร่างกายไม่กระทบอะไร มันอยู่มันก็อยู่บนนั้น บนอากาศก็ไม่ใช่บนวัตถุอะไรก็ไม่ใช่ มันเบาหวิว เลยกลายเป็นว่า ตัวไม่มีร่างกายไม่มี ลมหายใจไม่มีแต่ว่ามันทำพอดีเป็นอัตโนมัติ หายออกซิเจนไป ในความรู้สึกตอนนี้เป็นอนัตตาตอนนี้มีแต่ เป็นนิพพานอย่างนี้ นี่ฝรั่งเขาคิดกันได้แล้ว นั่น แต่ว่า ไอ้การที่จะรับรู้ การที่รู้ที่เห็นอะไร เป็นทิพจักขุหรือเป็นหูทิพย์เนี่ย ไม่เห็นกล่าวถึง มันได้แต่เรื่องสมาธิเท่านั้น ทีนี้คนที่ขี้เกียจนั่งภาวนาก็เอาแบบนั้นได้ที่เพื่อนนะ แต่ว่านั่นจะหมดกิเลสหรือไม่ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ย มนุษย์เราความดิ้นรน ที่จะฝืน ธรรมชาติจะเปลี่ยนแปลงธรรมชาติ อย่างลัทธิของคอมมิวนิสต์ มันคิดจะอยู่เหนือธรรมชาติเหมือนกัน มันคิดว่าจะดัดแปลงธรรมชาติ ให้บังคับธรรมชาติได้ความคิดของศาสดาเขา ไอ้ การมาก ตัวศาสดาใหญ่ แล้วก็เองเกิลเองเกิล สองสองสองตัว ทางการเนี่ยคิดแต่ของความมาก หนักเลยกว่าของเองเกิล ลองสุดท้ายมันไปไม่ได้เป็นไม่รอด ตาม ตามพยากรณ์ของเขาว่า ภายในห้าสิบปีนี้คนทั้งโลกนี้ เปลี่ยนไปนับถือคอมมิวนิสต์ทั้งหมด แล้วก็ลัทธิ สังคมนิยมนี่ จะยืนยาวอยู่ในโลกได้สองร้อยปี แล้วก็มีลัทธิใหม่อื่นเกิดขึ้นมาอีก เขาพยากรณ์ไว้ว่าอย่างนั้นนะ ผิดทั้งนั้น ไม่ถึงหกสิบปีเราเราหกสิบปีแล้ว ห้าสิบกว่าปี พังหมดแล้ว ทฤษฎีนั้นพังหมดแล้ว นี่แยกกันมาแตกว่า หันเข้ามาหา เศรษฐกิจทุนนิยมหมดแล้วนี่ นี่เป็นความคิด พวกนักวัตถุนิยม ไม่มีอะไรที่แน่นอนนะ นี่รู้อย่างที่ พระพุทธเจ้าของเรารู้ ไม่ใช่รู้ก็เอาหนึ่งกับสองมาบวกกัน ไม่รู้ไม่ใช่รู้อย่างเลขคณิต แต่เป็นความรู้พิเศษ จากจิตที่สะอาด การเอาสิ่งหนึ่งสิ่งใด มาทำให้บังคับให้จิตมันสะอาดโดยไม่ใช้ธรรมชาติบังคับกันนะ มันไม่ถาวรมันเปลี่ยนไปไปไม่เป็นไปไม่ได้ อย่างที่เราจะบังคับจิตให้มันตั้งหยุดนิ่งได้ เป็นเอกคตาเป็นฌาน ก็อาศัย สติ สติก็มีอยู่ในกายของเราไม่ใช่เรื่องวิทยาศาสตร์ เป็นตัวสำคัญ ดังนั้นการที่ฝึกฝึกทำขั้นต้น ที่ให้มี ฌานนี่ เอาเพื่อให้มีสติแก่กล้าขึ้น เมื่อขึ้นวิปัสสนาแล้ว คือตามธรรมชาติของ มนุษย์ปุถุชนธรรมดา ที่ เราอยู่ปกติอย่างที่อยู่อยู่นี่ สติมันอยู่หลัง เรียกว่าสติหลังการ อะไรจะเกิดขึ้นที่กายที่จิต มันเกิดขึ้นแล้ว สติจึงรู้ทัน เกิดขึ้นแล้ว เป็นไปแล้ว สติจึงรู้ อันนี้เมื่อ เราทำฌานได้ดีสมบูรณ์แล้ว ตอนขึ้นวิปัสสนา เมื่อขึ้นวิปัสสนาเจริญอิทธิบาทสี่ เจริญพละห้า สองหมวดนี้ สติก็เก่งขึ้นทีนี้สติก็แก่กล้าขึ้น รู้ทัน อะไรจะเกิดที่จิตอะไรจะเกิดที่กาย เช่นจิตจะนึกคิดอะไร หรือจิตจะเห็นอะไร จะได้ยินเสียงอะไร รู้ทันที รู้แล้วก็พร้อมกับเกิดขึ้นมาทันที เรียกว่าสติสัญญา อะไรจะเกิดที่ไหนรู้เท่านั้นรู้แล้วก็เกิดทันทีนั่นแหละ คือรู้เสร็จกันรู้เสร็จกันทีเดียว รู้แล้วก็เกิดเกิดแล้วก็รู้ทันที อันนี้เมื่อขึ้นทำสูงวิปัสสนาสูงไป จนถึงธรรมโพชฌงค์ เพราะทำอิทธิบาทสี่เพราะว่าห้า อิทธิบาทสี่สติมันไม่เกี่ยวยังไม่เกี่ยว ยังไม่นำบนมาบริกรรมมาภาวนา แต่พอขึ้นพระละห้าแล้ว ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา สติมันอยู่ตรงกลางแล้ว ฉะนั้นจึงทันครับ ผัสสะที่เกิดขึ้น คือการกระทบที่เกิดขึ้น กระทบกายกระทบจิต เกิดทันทีรู้ทันที สติแก่กล้าขึ้น เพราะการฝึกนี่แหละ อันนี้เมื่อถึงทางโพชฌงค์แล้ว โพชฌงค์สติมันอยู่หน้า สติธรรมวิจยะวิริยะปิติ ปัสสัทธิสมาธิอุเบกขา เจ็ดเจ็ดคำ นี่ โพชฌงค์สติอยู่หน้า ถ้าใครถึงทำโพชฌงค์ดีสมบูรณ์แล้ว ถึงไม่ถึงสมบูรณ์พอเริ่มรู้พอเริ่มขึ้นเรียกว่าขึ้นโพชฌงค์ได้ตัวเองก็จะรู้ทันทีว่า เรามีธรรมโพชฌงค์แล้ว คืออะไรจะเกิดคุณรู้ก่อนนั่น จิตจะเอาอะไรมา จะคิดอะไร จิตรู้ก่อน อ่าแล้วมันจะตาจะเห็นอะไร หรือหูจะได้ยินอะไร รู้ก่อน แล้วขณะที่เกิดเช่นเจ็บปวดที่กาย เมื่อยคันก็ตาม นั้นมันดับ พอดับถึงแล้วมันจะไปเกิดที่ตรงไหน สติรู้ก่อนเนี่ย แต่มันคันอยู่ที่หัวแม่เท้า หรือมันปวดอยู่ แล้วมันดับเราละมันนั่นแหละ ละมันดับ พอดับแล้วเดี๋ยวมันจะมาเกิดที่ข้อมือ มันก็รู้ก่อน ตัวจะเกิดที่ข้อมือ แล้วก็จ้องมันนั่นสติจ้อง พอเกิดปุ๊บละปุ๊บมันก็ดับทันทีอ่ะ ตอนนี้ละอะไรดับหมดสติตอนนี้แก่กล้า ก็ สติมันบังคับจิตได้แล้วหนึ่งตามที่อะไรเกิดจิตมันรู้ว่าเจ็บว่าปวดว่าคันว่าเมื่อย หรือจิตนึกคิดอะไรล่ะ มันเรื่องที่จิตรู้ทั้งนั้นจิตเป็นผู้กระทำขึ้นทั้งสิ้น แต่นี้มาสติเป็นเจ้านาย เป็นใหญ่กว่าเป็นพี่เลี้ยง บังคับว่าละไม่เอา มันก็ดับ ดับแล้วจะเกิดใหม่ มันก็รู้ อันนี้มาทำที่ มันเกิดที่กาย เจ็บเจ็บปวดปวดมันไม่คันคันอ่ะ มันเกิดที่กาย พอสติจ้องอยู่ มันเกิดไม่ได้ ก็ไปเกิดที่จิต มันนึกไปคิดเรื่องต่างๆเรื่องอดีตเรื่องอนาคต มันขึ้นมาปรุงแต่งให้ยาวขึ้นเดี๋ยวนั่นแหละ อันนี้เมื่อสติเราแก่กล้าก็ละตามดัดหมด อันนี้ตรงนี้สนุกมาก เรื่อง อย่างที่ตอนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ มารขุนมารพญามาร มันมารุมกันหมดทั้งกายทั้งจิต คือมันเกิดดับเกิดดับเกิดดับเกิดที่กายเกิดที่จิต แต่มันเกิดก็เป็นเรียกว่า รวมกันมาเกิดก็เป็นกลุ่มนึงก้อนเลย มันเกิดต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 ิดหมด นะ เรียกว่าตอนนี้จะคุมสติไม่อยู่ มันจะบ้ามันจะบ้านั่นแหละ ฟุ้งซ่านไปหมด ฉะนั้นที่ตอนที่พระพุทธเจ้าสะดุ้งมาร ที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ ปูด้วยหญ้าคา ถึงกับเหยียดพระบาทเหยียดเท้าลงมาข้าง เรียกว่าสะดุ้งมาร คือมันเกิดที่กายที่จิตจนยกมือขึ้นปิด ยก พระหัตถ์ขึ้นทั้งสองข้าง ที่เรียกว่าห้ามสมุทร พระปางห้ามสมุทร ห้ามสมุทรนั้นสมุทรก็คือสมุทัยนั่นเอง ห้ามตัณหานั่นเองห้ามตัวอยากเลยตัวอยาก กับตัวไม่อยากคือวิภวตัณหาน่ะ ปิดตัวนี้แหละ เดี๋ยวภวตัณหาเกิดเดี๋ยว อวิภวตัณหาเกิดเดี๋ยวกามตัณหาเกิด รีบไปกันอยู่นั่นน่ะไอตอน กามตัณหาเกิดนี่โอ้ออกเข้าไปก็ มันจะลุกออกให้ได้ไม่เอาแล้วนิพพานไม่เอาแล้ว คิดจะไปหาแฟนอย่างเดียวนะ เป็นถึงอย่างนั้นแหละ รุนแรงมาก อันบางคนถึงจะไปบวชอยู่อยู่ไม่ได้ ต้องลาลาสิกขาเนี่ยตรงนี้แหละ มันเอาตรงนี้ ราคะ ราคะราคะกีนา ราคะเป็นไฟโทสะกีนาโท ความโกรธเป็นไฟโมหกีนาความไม่รู้เป็นไฟเผาไหม้ อันนั้น ที่ ต้องต่อสู้ การที่เราไม่โกรธไม่เคืองได้การที่เราไม่รักไม่ใกล้สิ่งใดๆไม่ชอบพอใจสิ่งใดๆสักแต่เฉยๆได้ทั้งสิ้นนั่นแหละเป็นผู้ชนะมาร เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในพุทธศาสนา อย่างตอนต้นที่นำเอาเรื่องพวก เทคโนมาเล่าให้ฟังนะ เพื่อเราจะได้เรียนรู้ไว้ เดี๋ยวใครคิดอุตริพอไปอ่านเรื่องหนังสือพบเขามีแจกความขายเครื่อง วิธีทำสมาธิไปซื้อมาทำกันแล้วสนุกละ เลิกได้ เลิกลาจากหลวงพ่อไปเสียไม่ต้องเป็นและศิษย์หลวงพ่อ ไปหาอาจารย์ฝรั่งเถอะ หลวงพ่อ สอนไม่ได้วิชาเหล่านั้น ไม่มีความรู้ ไอ้กดปุ่มมันกดได้แหละ แต่ว่าไอ้จะว่ารู้แปลว่าอะไรเป็นอะไรไม่รู้แน่ เนี่ยความดิ้นรนของมนุษย์เรา นี่ตอนที่อยู่ปัจจุบันนี่มันจะบ้าตายกันอยู่แล้ว นี่หลวงพ่อไปพบ ที่โพธารามนะ เขาเอาเครื่องโทรทัศน์ก็ตั้งไว้ในห้อง แล้วเขาก็มาแต่ง แล้วเขาก็มีเหมือนเครื่องคิดเลขงานอยู่ข้างนอก มีเป็นปุ่มปุ่มปุ่มแปดเก้าปุ่มอะ ปุ่มข้างบนปุ่มเดียวสีเหลืองๆคือ เครื่องโทรทัศน์นั่น เปิดไฟไว้เท่านั้นเอง ไม่ต้องไปเลื่อนเลื่อนปุ่มอะไร พอเปิดไฟแล้วเราก็มากดปุ่มมาที่แผงนอนนอนนอนอยู่ก็ได้ ก็กดที่นี่แหละ พอกดแล้ว ไฟขึ้นที่โน่น ไฟขึ้นที่เครื่องโทรทัศน์ ครั้งนี้กดหา ช่องสิ ตรงไหนมีเป็นหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกสิบสองสิบสองช่อง ก็อยากจะดูช่องไหนอ่ะพอกดตรงไป พอกดปุ๊บ มาไฟขึ้นว่า เดี๋ยว ก็ขึ้นทันที เวลาจะชัดหรือไม่ชัดก็ไม่ปุ่มเท่าไหร่เยอะ เวลาปิดใช่ไหมเวลาปิดก็กดปุ่มบนแป๊บเดียว ก็ดับ อ่ะ เป็นสวรรค์แท้การเครื่องทิพย์แท้สำหรับบังคับโทรทัศน์วิทยุไม่ต้องไปหมุนอยู่ที่ตัวมันนะ นอนหมุนเอาได้ นี่ดูดิ ต่อไปเนี่ย นานๆไป ไอ้ อาหารที่นั่งปรุงกันอยู่ตามในโรงครัวควันขโมง น่าก็จะหมด เป็นกล่องมาหมด แล้วอาจจะไม่ต้องใช้ช้อนก็ได้ ใช้ช้อนใช้ส้อมก็ได้ คืออาหารเป็นอาหารสำเร็จรูป เหลวๆแต่มีประโยชน์ ถึงกับเปิดปาก รูมาแล้วก็ดูดเท่านั้นเอง แล้วก็ทิ้งกล่องไว้ แบบพวก นักบินอวกาศ ที่ไปดวงดาวต่างๆที่ไปดวงจันทร์อะไร พวกนี้ ชอบกินอาหารกล่องอาหารอะไร คือเป็นเม็ด อยากว่ากินยาเม็ด มือหนึ่งเจ็ดเม็ดสิบเม็ด ก็อยู่ได้มันกินข้าวสี่ห้าชามสามสี่ชาม อาหารสำเร็จแต่นั้นแต่ต่อไปจะเป็นยังไงไม่รู้เหมือนกัน เพราะธรรมชาติของมนุษย์ มันจะต้องมีอาหารที่เป็นกาก ถ้าเราต้องไม่กินอาหารที่เป็นกากเช่นพวกผักต่างๆผลไม้ต่างๆตายท้องผูกตาย ต้องต้องควักกันแน่ ไม่ก็ต้องสวนกันเลย มันผิดธรรมชาติ มีเรื่องในประวัติศาสตร์ของ ชาวจีน ประธานาธิบดีของจีน ก่อนก่อนที่เปลี่ยนจาก การปกครองจาก จักรพรรดิ มีกษัตริย์ปกครอง มาเป็นรีพับลิกเป็นมีประธานาธิบดี ด็อกเตอร์ซุนยัตเซน เป็นนักเรียนสำเร็จจากญี่ปุ่นเป็นด็อกเตอร์ พอได้เป็นประธานาธิบดีแล้ว ก็เกิดความคิดขึ้นมาว่า ไม่กินอาหารหยาบกินอาหารที่ย่อยง่ายของเหลวๆทั้งนั้นแต่ของมีประโยชน์ทั้งสิ้น กินไปกินมาไม่ตายแล้วสิ ไม่ตายหมอในเมืองจีนทั้งประเทศมีเป็นร้อยล้านพลเมือง ไม่มีหมอไหนรักษาได้ ต้องสั่งส่งไปญี่ปุ่น พอส่งไปญี่ปุ่นญี่ปุ่นมันก็รู้สิ ตรวจสืบถามเรื่องราวดูแล้วรู้ ญี่ปุ่นมันเอาไว้ต้นอะไรก็ไม่ทราบ มาสับสับสับบังคับให้กลืนกินเข้าไป ให้กลืนกินเข้าไป รุ่งเช้าก็วิ่งไปช่วง มีกากถ่าย แล้วห้ามเลยครับไม่ให้กินอาหารชนิดนั้น เนี่ยความวิถานที่ฝืนธรรมชาติ เหมือนพวกที่เอาวัวเอาควายเอาวัวมา ทำไร่ไถนาอย่างเมืองจีนบางพวกต้มข้าวต้มมากินเนี่ย ให้วัวกิน เอ้ยิ่งอยู่พอยิ่งไปยิ่งผอม <laughs> ตายอ่ะ ตายตอนนั้นเอง เพราะอะไร เพราะวัวหรือควายเหล่านี้ พวกที่มีฟันแต่ข้างเดียว มีแต่ฟันบนหรือฟันล่าง พวกนี้ มันกินอาหารหยาบ กินอาหารหยาบแล้ว มันลงไปไปพักในกระเพาะพัก แล้ว ต้องสำรอกออกมาอีกทีหนึ่ง มาเคี้ยวเอื้อง ให้ละเอียด มาเคี้ยวเอื้องเสร็จเสร็จแล้วก็กลืนไอ้หญ้าที่กินเข้าไป หญ้าหรือขวาง ไปถึงลำกระเพาะแล้วก็ย่อยอีกที จึงจะส่งไปเลี้ยงร่างกายได้ เหมือน พระทางเชียงใหม่มีองค์ที่มาเคยมาที่นี่ เป็นเจ้าอาวาส วัดสร้างเอง สำนักสงฆ์ ไม่กิน อาหารข้าว กินใบไม้ ใบไม้ ตามที่ว่ากินได้ทั้งใบตำแย่แล้ว ใบถั่วใบไม้ทุกอย่าง ฉันได้กินได้ทั้งนั้น ผักนี่ไอ้แตงกวานี่เป็นลูกๆกัดรวบๆกันไปหมด ที่น่าจะเป็นจิตหลวงพ่อหลวงพ่อไม่รับ ตอนไอ้พวกกินยาหลวงพ่อไม่รับอ่ะ มันผิด ไม่มีในไม่ได้บอกไว้ว่าให้พระกินผักกินหญ้า นี่เขาเรียกกินกินผักกินใบไม้ ไม่ใช่กินผลไม้ อย่างแตงมันเป็นผลไม้ นี่กินใบไม้ ใบมันใบเผือกไอ้ไอ้เผือกไม่รู้กินหรือเปล่า ไม่ได้ถามถ้ากินใบเผือกก็น่าดู เนี่ยทีนี้หลวงพ่อก็ไม่แสดงธรรมแสดงยังไงอ่ะ หลวงพ่อต้องแสดงธรรมโดยปริยาย ตอนไปเชียงใหม่แล้วแหละ เพราะว่า นี่คุณฟังธรรมนะ หลวงพ่อจะแสดงธรรมให้ฟัง คือว่า มนุษย์เรานี้ มันมีฟันทั้งข้างบนข้างล่าง สำหรับ กัดกินอาหาร เมื่อส่งอาหารเข้าปากก็ต้องกินต้องเคี้ยว เคี้ยวแล้วก็ ลงไปในกระเพาะ กระเพาะย่อย ย่อยไม่หมดก็ส่งไปลำไส้ใหญ่ ลองทำลำไส้น้อย ลำไส้น้อยย่อยยังเหลือกากลงบ้างก็ลองลำไส้ใหญ่ ลำไส้ใหญ่ก็ยังช่วยย่อยอีกเล็กน้อย จนเหลือเป็นกากย่อยไม่ได้แล้วก็ถ่ายออกมา ทางทวารหนักเมื่อตอนเช้า หรือตอนกลางวันก็ตาม ธรรมชาติของมนุษย์มันเป็นอย่างนี้ แต่ ไอ้เหมือนวัวเหมือนควายน่ะมันกินแต่หญ้า หรือเอาข้าวมันกินไม่ได้ไม่เท่าไรตาย ผิดธรรมชาติ เพราะมันมีฟันข้างเดียว มันจะต้อง ย่อยสองครั้ง มันคายออกมาย่อยอีกที แล้วไปย่อยต่อไปในกระเพาะ นี่เราไม่ใช่อย่างนั้น เราเป็นคนเป็นมนุษย์ยิ่งเป็นพระด้วย และพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้บัญญัติไปตรงไหน ว่าให้พระสงฆ์ในพุทธศาสนา นี่ กินหญ้ากินใบไม้ หรือบัญญัติไว้ว่าถ้าภิกษุสามเณรรูปหนึ่งรูปใด ฉันใบไม้อยู่อาจินเป็นอาจินเป็นประจำตลอดชีวิตแล้ว ก็ทำให้เป็นพระอรหันต์ถึงพระนิพพานได้ก็ไม่มีตรงไหน ตอนนี้นั่งฟังโอ้ ยอม ผมมันผิดไปแล้วหลวงพ่อ ยอมทางเช้าก็ไปฉันอาหารฉันข้าวได้ดีเรียบร้อย ถ้าพระดองลูกศิษย์ก็มาพ่ออีกองค์บทที่นี่มั้ง ไปตามเขาอย่างนั้นเหมือนกัน ไปกินผัก กินใบไม้ เราสุดท้ายตามตัวออกเป็นจุดแดงๆเมื่อห่อเลือด เจ็บเกือบตายเข้าโรงพยาบาล เอาลองท้ายก็กินอาหาร แต่ยังกินมังสวิรัติไอ้นั่นตามใจก็ได้ นี่แหละที่บวชเข้ามาอยากไปนิพพาน แต่เมื่อมันทำอะไรมันไม่อยู่ในธรรมนองของธรรม ไม่อยู่ในโอวาทในคำสั่งสอนของพระเจ้า คือตามหลักในพุทธศาสนานะ เราจะงดเว้น ไม่กระทำในสิ่งที่พระเจ้าห้าม พระพุทธเจ้าห้ามอะไรเราหยุดสิ่งนั้นไม่เอาทีเดียว เราจะทำ ตามข้อที่พระองค์อนุญาต คือวินัยมี พระองค์อนุญาตอะไรก็ทำอย่างนั้น สิ่งใดวินัยห้ามก็อย่าทำมัน เท่านี้ไม่ใช่ว่ามีเล่ห์เหลี่ยม ในการจะถือ พระวินัยหรือปฏิบัติธรรมอย่างไรมันมันตรงไปตรงมา แต่มนุษย์เรานั้นโมหะมันมีเข้าครอบงำ พร้อมกับ กรรมเก่าที่สร้างมา ที่เป็นบารมีไม่เพียงพอ จึงให้มีจิตหันเหเห็นผิดเป็นถูก และแม้จะได้ฟังธรรมจากผู้รู้ ที่ถูกจริงแท้ ก็โดยทิฏฐิมานะมันมีอยู่ที่ใจไม่ยอมรับ ดังนั้นที่เปิดตำราพระธรรมพระวินัยดูแล้วว่ามันจะห้ามอย่างนั้นอย่างก็ยังทำ เพราะอะไร กลายเป็นดื้อเป็นรั้นไป แล้วอย่าพบอะไร ทรมานทรกรรมกันเหลือเกินล่ะ เห็นแต่เรา บางพวกที่วิเศษ พิเศษแล้วหรือไม่พูดแต่ไม่ ตั้งสามปีไม่พูดกับใครเลย นี่เราบอกเคยถามเขาว่า แล้วถ้าผู้อื่นเขาถามเรื่องอะไรล่ะ จะตอบเขายังไง ไม่พูด เขาไม่ว่าเราบ้าเลย เขียนหนังสือเอามือเขียนตัวนั้นเป็นหนังสือตอบเขาบอกนั่นมันไม่จริงไม่เป็นสัจจะนี่ โกหก ปากไม่พูดจริงแต่มือพูด หนังสือก็เป็นคำพูดนั่นแหละ แต่มือพูดแทน ไม่ใช่สัจถ้าสัจจะหมายความไม่มี ไม่พูดก็ไม่พูด แต่ว่าพระพุทธเจ้าก็ไม่สอนว่าใครถือสัจจะไม่พูดตลอดสามปีห้าปี จะได้เป็นพระอรหันต์ ก็ไม่มีอีก แล้วมันเรื่องอะไร ทำไมถึงมันทำดันขวางทำทั้งขวางวินัยได้ นี่ เป็นสัตว์โลกที่น่าสงสาร อันเราทุกคนผู้ปฏิบัติธรรม อย่าได้กระทำเช่นนั้นเป็นอันขาด จบเรื่อง